รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะ เช้าวันศุกร์ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปุกสมาพรชูกิจและทีมงาน Farm Channel มาแล้วนะคะ วันนี้ทุกช่วงของรายการน่าสนใจห้ามพลาด แต่ว่าในช่วงแรกค่ะ พาคุณผู้ชมไปติดตามอัปเดตประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจกันก่อน ติดตามได้ในช่วงของเกษตรรอบวันค่ะ นายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์พร้อมด้วยนายสินิตเลิศไกลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดกิจกรรมพาณิชย์เดินหน้าอมก๋อยโมเดล at ชุมพรสินค้ามังคุดและเป็นประธานสักขีพยานพิธีลงนามสัญญาข้อตกลงมาตรฐานของกรมการค้าภายในการซื้อขายมังคุดและพบปะเกษตรกรณวิสาหกิจชุมชนมังคุดคุณภาพวังใหม่อำเภอเมืองจังหวัดชุมพรอมก๋อยโมเดลจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ตนไปใช้ยุทธศาสตร์ทำสัญญาซื้อขายล่วงหน้าระหว่างเกษตรกรกับบริษัทห้างสรรพสินค้าผู้ส่งออกให้เซ็นสัญญาในปริมาณที่ตกลงในราคาล่วงหน้าซื้อไม่ต่ำกว่าที่กำหนดเมื่อถึงเวลาทั้งสองฝ่ายรักษาสัญญาตามราคาที่ตกลงกันซึ่งรับรองโดยพระราชบัญญัติระบบเกษตรพันธสัญญาซึ่งครั้งนี้เกษตรกรกลุ่มมังคุดวังใหม่ทั้งสองกลุ่มและผู้ซื้อจากห้าบริษัทใหญ่โดยกรมการค้าภายในเป็นผู้ดำเนินการห้าบริษัทได้แก่ หนึ่ง ตลาดมรกตจังหวัดชุมพร สอง มาตาเทรดดิ้ง สาม วินเทคซาว สี่ เอ็ม ที ฟรุตแลนด์ และ ห้า เรมอนเลส ซึ่งคาดว่าปีหน้ามังคุดจังหวัดชุมพรจะผลิตได้ประมาณ หนึ่งหมื่น ตันจึงทำสัญญาซื้อขายล่วงหน้าแล้ว สี่พัน ตัน เท่ากับ สี่เปอร์เซ็นต์ ของผลผลิตมังคุดชุมพรทั้งปี อีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ จะดึงราคาตลาดได้ เกษตรกรชาวสวนมังคุดชุมพรมีหลักประกัน ราคาจะสูงกว่าราคาเฉลี่ยปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณ มังคุดเกรดผิวมันปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ราคาเฉลี่ย สามสิบห้า บาทถึง ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม แต่ราคาที่เซ็นสัญญาเฉลี่ย สี่สิบห้า บาทถึง หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม เพิ่มขึ้นประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มังคุดเกรดคลาสปีนี้ราคาเฉลี่ย ยี่สิบห้า บาทถึง สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม แต่ราคาที่เซ็นสัญญารับซื้อปีหน้า ยี่สิบห้า บาทถึง สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม เฉลี่ยทั้งมังคุดผิวมันและเกรดคลาเพิ่มขึ้นประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาเฉลี่ย จะมาช่วยสร้างหลักประกัน สร้างเงินให้กับพี่น้องชาวสวนมังคุดภาคใต้สำหรับอนาคตปีหน้า
ขณะเดียวกันการเซ็นสัญญาซื้อขายล่วงหน้าเที่ยวนี้ ผู้ประกอบการที่มาเซ็นสัญญาซื้อนี่จะซื้อราคาสูงกว่าราคาเฉลี่ยปีนี้เฉลี่ยประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาปีนี้ เพราะฉะนั้นจะเป็นประโยชน์กับทั้งสองส่วน ก็คือทั้งในส่วนของเกษตรกร สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เซ็นสัญญาวันนี้ แล้วเกษตรกรที่เหลืออีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะคาดว่าจะขายในตลาดได้ราคาดีขึ้นไปด้วย นะครับ อันนี้ก็คือประโยชน์ที่จะได้รับก็ถือว่ากระทรวงพาณิชย์ได้มีส่วนมาช่วยสร้างเงินให้กับเกษตรกรผู้ปลูกมังคุดสำหรับ ปีหน้านะครับ ซึ่งเกษตร พันธสัญญาหรือการทำสัญญานี้เรียกว่าอมก๋อยโมเดลนะครับ ซึ่งเราได้ทำสำเร็จมาแล้วในหลายพื้นที่ แล้วก็เป็นหลักประกันให้เกษตรกรได้มี ตลาดที่จะระบาย ผลไม้และสินค้า ขณะเดียวกันผู้ประกอบการก็มีผลผลิตที่มีคุณภาพตามที่ตกลงไว้ที่จะไปทำธุรกิจกระจายสินค้าในต่างประเทศและส่งออกต่อไปในอนาคต
ไม่มีเงินไม่มีบ้าน หมดหนทางจะเดินต่อ
รับการจัดสรรที่ดินกับสปกไหมคะ
เฮ้ย ได้ที่ดินแล้วไปทำอะไรได้อะ
หยุดคิดแล้วฟัง
เราจะทำให้ทุกพื้นที่เป็นแผ่นดินทองคำภายใต้แนวคิด Aero Next Step ผ่าน สี่ มิตินั่นก็คือ
โอ้โห
เราให้ครบแบบพร้อมอยู่ไม่ว่าจะเป็นบ้านถนนน้ำไฟฟ้า และทุกองค์ความรู้ด้านเกษตร
ปาดเงินแผ่นดินทองอีหลีเด้อ
มาร่วมก้าวไปด้วยกันกับพวกเราสปกนะคะ
เย้
สัปดาห์นี้นี่ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่เรานะคะออกมาอยู่นอกสตูดิโอนะคะแล้วก็มาอยู่กันที่อำนาจเจริญต้องบอกว่าโอ้โหอากาศดีมากๆแต่ว่าในรายการของเราก็มีเรื่องราวดีๆรอคุณผู้ชมอยู่มากมายเช่นกันพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามด้วยกันต่อค่ะ